กินยาล้วบอกน้องตองเก้าวนี่กินยาหรือยังเอาไอ้มาบางังนะเอามาบังน้องได,ด้ไหมอ้าวโงแม่แล้วอันนี้ กับแม่ท่านเละแม่เนาะแม่มันระสูงแท้ๆตัวนี้มันเตีอะเฮ้ยอันนี้เห็นแม่มันละดีอดีดีดีใจแล้วเห็นแม่แล้วไปกินนมเลยกินนมเลยเห็นแม่แล้วแม่แห้งรงขี่ตุ่มโอบกขนาด กินนมกินนมให้แข็งแรงกินนมให้แข็งแรงกินนมไม่แข็งแรงเลยเอามาก,กินทั้งท้องทั้งทีทั้งหลัง,ง,ลง,ง,ลงพีมากินทั้งหลังพี่กินนมทั้งหลังพี่กินนมกินนมกินนมเอาเาพี่ก็ดี หลุ้นพีก็แซงมาแล้วหลุ้นพีก็ดีอ้าวแซงมาอ้าอ้าวอ้อ้าวอ้าวลุนพีก็ดีเนาะย่างก้อนแม่แล้วไปแม่ก้อนลูกแล้วไปกินนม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 เอ้าบวกกินนมสัน กบอกกินนมสันกินนมกินนม <c oughs> หัวก่เขาอยู่ <c oughs> หัวก่เขาอยู่พ้าป่าเนะี่ยน้ำก้นน้ำก้นแข็งแรงแข็งแรง ม่แน่พู้นะมันเอาอนเอนาคอไปสวนเขาแม่พู้นะเน้าอบอก,กินนม่าบกินนมซะนแม่แลวแม่นี่ยนหานนทําไมไม่กินนมอันนี้เป็นเป็นไอขงบอกอนนี้เอามานนสวนนะรอจะน่นาไอาก็ไปกินนมแล้วฮะกินนมแทนและจังหน่อยบา่าไอนมกินนอ้มากินเนอไ,นนไนอกินนมแทนแะ ี่ักหน่อยอ้ายก็กินน้ำแทนแล้วอ,อก่อ่ะตามหลังแม่แล้วตามหลังแม่แล้วมันจะห้เบิ้งกช้ำนี้หระคะ่ะมันหอมมันเด่นอะไรกับสิเขาห้มกั่คนกันดี ส่วนครั้นี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะท่านผู้ชมโชคดีจะเป็นของท่านนะคะโชคดีตลอดปีและตลอดไปคะ่ะขอให้ผ่านพา้นวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะโชคดีจ้าทุกคนขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า